สวัสดีค่ะ กินข้าวได้ค่ะ
สวัสดีครับเอฟ ซี
กินข้าวนำกัน หัวหน้าเพิ่นอาบน้ำแล้ว
ใครใครที่แบบจะมาบ้านนอกน่ะต้องเตรียมผ้าห่มเตรียมอะไรมาด้วยหรือ
หัวหน้าเป็นตัวแทนหมู่บ้านนะคะ อาบน้ำแล้ว <laughs> เจ๊ผึ้งยังไม่ได้อาบ วันนี้มีเมนูหมูทอด ไข่ต้มสองฟอง พิเศษนะคะทุกคนค่ะ มาให้เบิ่งจักหน่อย เห็นบ่ น้ำพริกกระปู ปูนานะคะ น้ำพริกปูนา เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอยากให้ เอฟ ซี ได้เห็นดู นี่น่ะ น้ำพริกปูนานะ แล้วก็จิ้มกับผักสด ยั่วๆสะเดา
กระเดากระเดากระเดา อ๋อเนี่ย
<laughs> มามามาเด้อค่ะ มาเด้อ
ผักสะเดา
กินข้าวนำกัน โอ้
กระเดาบ้านนอก
อืม เขาบอกว่าน้ำพริกกระปูนากินคู่กับผักกระเดา อู้ เอื้อน่ะถึกแมว
ไอตัวน้อย
ตัวน้อยผักสะเดาขมๆนี่แหละ ขมเป็นยา
เนียนนะ
แม่นกินลงไปเท่าหน้าบ่ตัวดอกนะใช้เขาอยู่ใต้ยากันเปื้อนไว้กันอันนี้เนาะเข้ากันเข้ากันนะ
อืมก็ออกหวานหวานหน่อย
อืม อร่อย น้ำพริกปูจะเพิ่งทำเองนะเขาให้กินกับผักสด
เราขมขมใบ
อืมขมเป็นยา
อร่อย
อยากไลฟ์สดนะ แต่หัวหน้าโจยบอกว่าไม่ต้องไลฟ์ อื่นบอกว่าอื่นเพิ่งอาบน้ำมา <laughs> มันต้องแห้งอีกจักหน่อย มันต้องให้มันงวดกว่านี้อีกนิดหนึ่งแล้วอันนี้ทำทำเมื่อเย็นอ่ะทุกคน ตอนแรกว่าจะทำให้กินพรุ่งนี้เช้าเลยนะ สุกทัน เมนูที่จะเพิ่งจะทำแค่ปีละครั้งนะทุกคน น้ำพริก น้ำพริกปูนา มันทำยาก ใช้เวลานาน
มันก็ยากแล้วเนาะกว่าสิไปจกอีกเนาะ
<laughs> ที่หนาที่หลังใส่ไม่โก้จกอะนะ
หาบ่พอแล้วเนาะ
<laughs>
มันก็จะเหมือนคล้ายๆน้ำพริกกะทิอะไร แต่ว่ามันจะเป็นมันปูแค่นั้นแหละ
มันเป็นมันปู จ้ะ
เผ็ด
ต้องมีไข่ต้มให้แล้วไง
เฮ้อ
ขวาง บัดที่กินแจ่วอัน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  ใส่เพียขมๆบ่เห็นที่ว่าเอิ้นว่าเผ็ดจักเทื่อดอกมีแต่ตุ้ยเอาตุ้ยเอา
อันนั้นเนื้อมันหวานเนาะ มันสม
<laughs> คักดอก เมื่อวานมี เอฟ ซี ถามเด้ทำไมหัวหน้าจอยได้กินข้าวคนเดียว
กับน้ำเมียบ่แซ่บ
<laughs> เหงาหนูแม่มาแซ่บ หงายหลังไปหนีจะบ่หรอ <laughs> เป็นตาเถอะ
ก่อนมีแต่เนื้อเนาะ
บ่สมก็เฮ็ดให้กินเลยเนาะพี่น้อง
อ๋อก็มันมีแต่เนื้อเนาะ
<laughs>
ถ้ากินข้าวกับเมียต้องกินกับน้ำพริก
ก็เมียมันกินข้าวกับน้ำพริกเนาะ
<laughs> ต้องกินกับน้ำพริกกินข้าวกับเมีย
อืม หัวหน้าจอยมากินแต่เนื้อเด้อพี่น้อง หมูทอดจั่งซี้ กินเนื้องัวจั่งซี้ เจ้ผึ้งบ่มัก เจ้ผึ้งบ่มักกินข้าวกับป่น อืมป่นน้ำใส่น้ำปลาแดกหยังซี้แฮ่งแต่แซ่บแฮ่งแต่มัก หัวหน้าจอยกินนำบ่ได้ <laughs>
แบตบ่ได้เบิด
จ้ะ
แบตเบิดแล้ว
อืม เอาสิเบิดละอืมบ่ได้ชาร์จ power bank ก็อยู่นี่แหละ
ตอนนี้บ้านนอกกำลังหนาวเลยครับ
อืมหนาวค่ะ
หนาวมาก
เมื่อเนี่ยดีบ่มีลม สองวันประก่อนแล้วเนี่ย วุยิ่งวันที่ วันที่อะไรไอ้ไอ้ไอ้นั่นอะโรงเรียนประโคนชัยที่เขา ได้แชมป์ใหม่นั่นมาน่ะ ชิงช้าสวรรค์น่ะ นี่เขาเอามาแสดงที่โรงเรียนเนาะ โอ้ยลมไหม ลมคักลมแน่มันนั่นก็ได้
ภาคใต้ก็น้ำก็ท่วม
อืม เป็นกำลังใจให้ เอฟ ซี ทางภาคใต้เด้อจ้าเด้อ อดทนเด้อพี่น้องค่ะ เห็นน้ำท่วมแล้วเฮาคิดพ้ออันตอนสมัยอันตอน หน้าฝนบ้านทางอีสานน้ำท่วมเนาะ ซ้ำท่วมคนละเที่ยเลยอะเบิ่งว่า
แต่ต้นคนเนาะ
อืม เอาอีกว่ะไข่ต้มน่ะ อ่ะพอแล้วนะ
แค่ฟองเดียวก็เหลือเฟือแล้ว
เมื่อคืน เอฟ ซี บอกว่าอัน เจ๊ผึ้งได้ผัวใหม่หัวหน้าจอยตัดผมมาว่า จัดให้จักดอก
โอ้
สรุปว่าจั่งใด
เศร้าเศร้า
<laughs>
เฮ็ดงานก็เมื่อยพอแห้งเด้อ
มิดจริงๆพี่น้อง <laughs> อย่าอย่าอย่าลุ้นให้เสียเวลาวะติ <laughs> ก็นอนหนาวบ่แห้งแล้ววะติ
เอฟ ซี ดูนะครับเนี่ย
เป็นหยัง
อันนี้คือสะเดานะ
จ้ะ
ใหม่ๆก็ว่าหวาน
โอ้เหรอ
อืม
นานๆก็ว่าขม
อืม
ตุ้ย
น้ำพริกอ่ะเนี่ย
ทำไม
ดูสิครับ
ยังถ้วยเก่า
มีมีมีแต่พริกเลยทั้งนั้นเลย
ดีแล้วที่ยังเป็นน้ำพริกถ้วยเก่าถ้าน้ำพริกถ้วยใหม่ทำไงฮะ ป๊า
มีแต่มีแต่แบบ
ด ข้อสิบ่หลุดออกจากบาซะจิ ฮะ
โอ้โหกินแล้วก็ว่าหวานน้ำพริกหวานน้ำพริกหวานอย่างนั้นล่ะ
<laughs>
น่ะ บัดกินกะนี่มันคือโกมคือโกมอยู่หันล่ะโอ้ ไอ้เฮาก็เอ้า กลืนอยู่หันล่ะ
แซ่บ <laughs> แซ่บ จ่มให้หยังดอกเนาะ จ่มแล้วก็ บ่มีหยังเกิดขึ้น <laughs> เมื่อหนึ่งกินข้าวได้บักหลาย ไปถ้วยหนึ่ง แซ่บ ฟินมาก ทดลองเฮ็ดเบิงเด้อพี่น้องค่ะ ทดลองเฮ็ดเบิง น้ำพริกปูนา เอาเพิ่งได้ปูมาเนาะ ปูนามาแล้วเพิ่งเอามาตำ เอ่อ แกะ แกะตรงตัวมันออกจาก เขาเรียกว่าอะไรเขาเอิ้นว่าอย่างก็กระดอง เออ แกะมองโตมันออกไหมค่ะ ให้มันแยกออกจากกระดองเนาะ เอาแต่ตรงขามันกับเนื้ออกมันอะ
แกะหลังแกะหลัง
เอามาตำ <laughs> มีเอามาตำ เอามาตำแล้วเอากรองเอาน้ำ กรองเอาน้ำเสร็จแล้ว เอามาตั้งไฟ ให้มันเดือด เดือดจนน้ำมันง่วนเลยนะทุกคน ใส่เกลือลงไปด้วยนิดหนึ่ง ทีนี้พอน้ำมันแห้งลง มันจะเป็นเหมือน เอ่อ เหมือนกะทิอ่ะ ทุกคนเหมือนกะทิที่เวลาเราเอาไป
น้ำพริกกะทิ
ไม่ใช่ คือความ
คล้ายๆกันนั่นแหละ
ความเป็นไขเป็นมันของมันขึ้นมาน่ะคล้ายๆกะทิอ่ะทุกคน
เออ
ทีนี้ เราก็เอา เอาพึ่งก็คั่ว
แต่กินไรบ่ได้
คั่วพริกแห้ง พริกแห้งหอมแดงกระเทียม
กินไรบ่ได้เลย
<laughs> พริกแห้งหอมแดงกระเทียม คั่ว คั่วนะ แล้วเอามาตำให้ละเอียด แล้วพอน้ำ น้ำมันปูมันได้เสร็จแล้วใช่ไหม เราก็เอาไอ้ ไอ้เครื่องที่เราตำเนี่ย เอาใส่ลงไป พอใส่ลงไปเราก็บี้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 ให้มัน เอ่อ ละลายไปกับ อ่า น้ำมันปู เสร็จแล้วพอมันเดือดขึ้นมา ปรุงด้วย ผงนัว เกลือ น้ำตาลเล็กน้อย แล้วก็ เอ่อบางคนจะชอบ
ใครชอบเผ็ดอ่ะจะอร่อย
เออ ถ้าชอบน้ำปลาก็ใส่น้ำปลาแทนเกลือก็ได้ แล้วแต่คนชอบนะ แต่อาพึ่งก็ใส่ทั้งสองอย่าง
ไม่ได้ ถ้าคนชอบเผ็ดอะจะอร่อย
คือถ้ามันไม่เผ็ดมันจะออกเป็นเหมือนกลิ่น มันจะมีกลิ่นเฉพาะของมันเนาะ พึ่งก็เลย แต่อาพึ่งเป็นคนกินเผ็ด พี่จอยเป็นคนกินไม่เผ็ด ดังนั้นก็คืออาพึ่งเป็นคนทำ ก็ต้องกินเผ็ด โอเค <laughs> นั่นแหละ ทีนี้มันจะมีผัก ผักเอาไว้โรยด้วยนะทุกคน มีต้นหอม มีผักชีลาว แล้วก็ ผักขะแยง นะเนาะ ผักขะแยง เออ ผักขะแยงเนอะ ถ้าลาวเขาเอิ้นว่าผักกะแยง อืม ถ้าเขมรเขาว่าอังออม <laughs> นั่นแหละค่ะ
อีอัม
เอาใส่ เอาใส่ลงไป ทีนี้ ก็ให้มันเดือดพร่ามหนึ่ง เราก็ปิดแก๊ส ก็มันก็จะเป็น เมนูที่เกลี้ยงจานแบบนี้ เมื่อกี้เต็มเต็มมา <laughs> ตอนนี้ก็ใกล้หมดแล้ว
เผ็ด
<laughs> เผ็ดกินไข่อ่ะ กินอีก
บ่
ไม่กินอ่ะ
อืม
ไม่กินก็โอเค ไม่กิน ก็ประมาณนี้นะคะทุกคนค่ะ
กินอะไรยันนอนบนแล้ว
บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ <laughs> กินหลายอย่างนะมาแล้ว